Random นะคะ คลิปนี้จะเป็นความรักเนาะ เขาอยากจะกลับมาไหม แล้วเขาจะกลับมาไหมนะคะ คนที่เพิ่งเลิกลากับเรา หรือคนที่ยังคาราคาซังอยู่กับคุณตอนนี้ ไม่ถามถึงความสัมพันธ์ที่แบบเลิกกันไปแบบห้าปีสิบปีนะคะ ขอแค่แบบเพิ่งเลิกลากัน แล้วก็อยู่ใน energy ที่ มันไม่รู้จะยังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้เขาจะกลับมาไหมนะคะ คาราคาซังอยู่ เข้าใจตามนั้น <laughs> อ่ะ มาดูสิคะว่าเป็นยังไงให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เขาจะกลับมาไหม ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จองคิวกับแอดมินมาได้ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเยอะ ต้องทักที่ ไลน์ แอดเท่านั้นนะคะ Messenger ไลน์ มัน เอ่อ Messenger มันเต็มนะคะ ไม่มีใครตอบแล้ว มัน มันล้นนะคะ มาดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณก่อน อืม ขึ้นมาเลย ความสัมพันธ์ของพวกคุณมัน มันนิ่ง มันนิ่ง มัน มันหยุดชะงัก มันถูกแช่แข็ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนามานานแล้ว นะคะ หรือถ้ารอว่าจะมาหรือไม่มา จะเอายังไง จะไปต่อยังไงดี จะกลับไม่กลับ มันก็รอนานเกินไปแล้วอะ คุณรู้สึกอย่างนี้ไหม มันเป็นอะไรที่เรารอนานแล้วนะคะ กลับไม่กลับเนี่ย อืม มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ เราก็เหมือนรอจังหวะ เออ ถ้าไม่มาก็ต้อง ต้อง ต้องมีการแบบปลดล็อก แล้วก็ต่างคนต่าง โฟกัสที่ความสุขอะ อืม แต่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังรออยู่ เพราะยังตัดใจไม่ได้ยังคิดถึงอยู่นะคะ เอาล่ะ ตัวเราเองนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นราศี เอ่อ ชาวธาตุไฟก็ได้นะ ตัวคุณเอง ธาตุไฟหรือพิจิก ธนู สิงห์เมษก็ได้นะคะ อืม energy ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มัน มันเหมือนแบบมีสถานการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ทำให้ได้เลิกลากัน ทำให้ได้ห่างกัน หรือว่า อ่า ต้องใช้คำว่าจะกลับมาไหมเนี่ย มัน คุณรอคอยการเติมเต็ม คุณรอคอยที่จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เพราะว่าคุณก็แบบว่า พอใจหรือว่าชอบเขามาก รักเขามากพอสมควรนะคะ แต่มันแงกอยู่อย่างเงี้ยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งของเขานะคะ ว่าเป็น เป็นตะกับบอ <laughs> แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง โอ้ของเขานี่ขึ้นมาเป็น The Tower เลยนะคะ อืม เจ็บสุดๆ น่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะ คุณกับเขาล่ะ มันเลยพ่วงกันทำให้ มันเกิดขึ้นนะ ระหว่างเราเลิกกันปุบปับฉับพลันนะคะ เออ เลิกกันไม่ค่อยสวยอะนะคะ หรือว่าถ้าไม่ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่แบบปลีกวิเวกไม่ค่อยสน อยากที่จะแบบ ใจมันล่องลอยอ่ะ มันเป็นเหมือนอะไรที่ไม่ไม่รู้จะอยู่ต่อทำไมนะ มันเจ็บอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดขึ้นเกินที่จะรับมือไหวนะคะ อืม มันเหนื่อย มันเหนื่อยนะคะ ก็หาทางอยู่อย่างเงี้ย เอาตรงๆเจ็บอยู่ ตอนนี้เจอเรื่องราวที่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นสำหรับเขา อาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือว่าเรื่องของส่วนตัวของเขาก็ได้นะคะ อืม มันทำให้ความรู้สึกเขามันเบื่อ แล้วมันหนักมันเหนื่อยพอสมควร เอาตรงๆว่า การรอคอยของคุณเนี่ยนะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ตัวของเราเองนะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะรอหรือไม่รอ อืม ตัวเราเองก็อยากจะไปต่อนะ ก็ยังไม่อยากจะ อยากจะไปต่อ ไม่อยากจะรอ แต่ก็ไม่พร้อมที่จะไปต่อนะคะ เออ อยากจะมูฟไปช้าๆนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันเนี่ย คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะเห็นทิศทางของแสงสว่างนะคะ เออ เดมเพรส เนี่ย คุณอยากจะเป็นคนที่แบบคุณคู่ควรนะถามว่าไพ่ไปต่อหรือพอแค่นี้ไพ่บอกว่าไปต่อจะดีมากๆนะคะ เออ ใช้ชีวิตตามแบบความต้องการของตัวเองจะดีกับคุณมากนะคะ ถ้าคุณรอคุณจะรู้สึกว่ามันขาดหายความสุขมันขาดหายไปอะช่วงที่รอคอย ดังนั้นก็คือมันมี The Sun The Empress รออยู่นะคะ อืม ไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้คุณจะต้องใช้ชีวิตของตัวเองด้วยนะ อืม แต่ไพ่บอกว่าไปต่อก็โอเคนะ มาดูว่าระหว่างคนคนนี้เขามีแนวโน้มจะกลับมาไหมคะ เขามีแนวโน้มจะกลับมาไหม Page of Wands ตัดสินใจอยู่นะ ไม่ได้ง่าย เพราะว่ายังรักอยู่นะคะ ยังรักอยู่ แต่มันก็ยากนะ คนนี้เป็นทางไกลหรือเปล่าไม่รู้ มีความต่างกันด้วย อืม มีแนวโน้มจะกลับมาค่ะ สองเหรียญมาบอกเลย มีแนวโน้มจะกลับมา สองเหรียญมากับเจ้า The Lover โอกาสจะกลับมาสูงนะคะ กลับมาค่ะ มีแนวโน้มจะกลับมา ถ้าเพิ่งเลิกกันหรือว่าเพิ่งอยู่ในประเด็น เอาแหละ มีแนวโน้มจะกลับมา แล้วทีนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ ฟังนะคะ คำตอบถ้ามีแนวโน้มจะกลับมา บางคนไม่ชอบไม่ถูกใจอะไรยังไง ก็เรื่องของคุณคุณผ่านไปได้เลย ถ้าไม่ชอบกันพยากรณ์ในนี้หมอบัวอ่านตามไพ่ ไม่เอาค่ะ ไม่ต้องกลับมา อย่ากลับมา มัน อันนี้มันเรื่องของคุณ ถ้าเขา เออ อันนี้บอกแนวโน้มของไพ่ ถ้าเขากลับมาคุณไม่เอาเขาก็เป็นสิทธิ์ของคุณ ไม่มีใครจะบังคับจิตใจเราได้นะคะ มีแนวโน้มจะกลับมาสำหรับคนที่รอนะ ถ้าไม่รอก็ move on เลย ดีเหมือนกันนะคะ ไพ่ก็บอกอยู่ อันนี้แล้วแต่สิทธิ์ของคุณนะคะ อย่าให้ใครตัดสินใจแทนเรา เราเป็นคนใช้ชีวิตนะคะ ถึงไพ่จะบอกอย่างนี้ แต่มัน มันขัดกับความต้องการของตัวเอง งั้นก็ใช้ชีวิตของคุณนะคะ อืม ไม่ต้องเอาไพ่ไปตัดสิน เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ มาดูว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เลย ทะเลาะกัน นะคะ ทะเลาะกันแล้วก็มีการทะเลาะกันแล้วออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ บางทีอาจจะ move on นะคะ แต่มันยังมีความมีบางอย่างเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงที่แบบว่ามีมีแบบส่วน มีส่วนในความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ อาจจะออกมาแต่ก็ใจก็ยังทำใจไม่ได้นี่คือเขา นะคะ เพราะเขาก็ชอบก็รักคุณมาก King of Cup ขึ้นมานะคะ ใจทั้งห่วงทั้งรักทั้งแคร์แหละนะคะ แต่ก็เสียใจนะ ผมก็จะไม่พูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรื่องราวของเราอะเนาะ เพราะต่างคนต่างรู้อยู่ อืม ตอนเนี้ยเขาอยากจะ move on นะคะ เออ แต่มันก็รู้สึกว่ามันยาก เพราะว่า แต่อย่าลืมนะ ทำไมเขาถึงอยากจะ move on คนเราทะเลาะกันอะมันโกรธมันอะไร มันหันหลัง มันอยากจะไปข้างหน้า ทุกคนเป็นอย่างนี้แหละ นะคะ แต่มันตกตะกอนมันต้องใช้เวลานะคุณ นะ อืม สามดาบขึ้นมา เสียใจอกหักผิดหวัง เนี่ยค่ะ ที่จริงเขาก็มีความมั่นคงกับคุณนะ แต่เขารู้สึก broken heart กับคุณ นี่แหละ ประเด็นที่มันเกิดขึ้น มีบางอย่างเข้ามานะคะ ไม่รู้ว่าฝั่งเขาฝั่งเรานะคะ กับความเสียใจมือที่สามหรือเรื่องราวที่มามีส่วนทำให้เสียใจอกหักผิดหวัง เครียดคิดมากนะคะ ทะเลาะกันไม่เอาด้วยเดินออกจากกันไปความสัมพันธ์มันนิ่งอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ นะคะ อืม เขาคิดจะทำยังไงต่อไป อะ ถ้าเป็นฝั่งที่ เขาผิดพลาด เขาคิดจะทำยังไง ถ้าเขาผิดพลาด Two of Wands ถ้าเขาเป็นฝั่งที่ผิดพลาด นะคะ เขาก็อยากที่จะใช้เวลานะคะ แล้วก็หา หาเหตุผล หาเหตุผล หาเหตุหาผล เพื่อที่จะ เข้าใจคุณ และเพื่อที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจรับทราบ แล้วก็ขอโทษ แต่ถ้าคุณเป็นฝั่งที่ผิดพลาดล่ะ เขาก็ให้อภัยนะ เห็นไหม เขาก็จะให้อภัย แต่มันก็ยังโกรธอยู่ มันขุ่นเคืองอยู่ นะคะ อืม ยังบล็อกกันอยู่ ถ้าคุณเป็นคนผิดพลาด ยังบล็อกกันอยู่ อืม ต้องใช้เวลา นะคะ นี่คือ นี่คือแง้มๆให้ แต่ในที่สุดก็มีแนวโน้มอยู่จะกลับมานะคะ แต่ในคนที่แบบเฮ้ยไม่รอแล้วก็ไปต่อเลย <laughs> นะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ ว่าเขาอะมองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ แต่บางทีบางทีมันก็มีเรื่องเศร้าระหว่างกันอยู่ เขาก็เสียใจ มีบางเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันเสียใจแล้วแก้ไขไม่ได้ ทุกคนมีประเด็นหมดแหละคุณ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีแรงดึงดูด นะคะ แล้วเป็นคนที่เขาแบบอยากจะไขว่คว้าด้วย นี่คือโฟกัสของเขาแต่แรกที่เขามองคุณเลย อืม The Death ตั้งแต่หลังที่เราจบหรือว่าเราบอกเลิกกันไปนะคะ อืม ความรู้สึกของเขา เขาก็ส่องคุณนะ เขาก็พยายามกับตัวเขาอย่างมาก ที่จะ move on นะคะ อืม แต่เนื่องจากว่า ดูสิ มีความรักนะคะ ระหว่างเราเกิดขึ้น ก็อยากคุยกับคุณอยู่นะ แต่ที่จริงคนเนี้ย เขาก็สามารถ move on ได้โดยที่ไม่ยากเลยนะ ถ้าเขาจะทำนะคะ อืม หลังจากที่จบกับเราไป แล้วทำไมถึงจะกลับมา มันยากกับการที่เขาจะตัดคุณ เหมือนคล้ายๆคู่กันนะ มันมีพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะ นี่เห็นไหม อาจจะจบเรื่องเดิมแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ หรือไม่เขาต้องการจบกับคุณแบบดีๆนะคะ อืม ความผูกพันมันก็มี จะได้คุยกันอยู่ จะได้ตกลงกันอยู่นะคะ ขอคำแนะนำสุดท้าย ห้า ใบนะคะ อ่า คำตอบที่รอคอยมาแล้ว ถึงจะมีกันและกันต่อไป หรือไม่มีกันและกันต่อไปยังไง การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดจะได้รู้คำตอบว่า yes หรือ no นะคะ สิ่งที่คุณคิด ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ในหัวตอนนี้ นี่นะคะ บางคนก็ไปดูดวงมา จะเอายังไง รอคอยที่จะได้ ได้ตัดสินใจจากคำพยากรณ์ บางคนเป็นอย่างนี้เห็นไหม อืม แต่ให้ใช้เซนส์ของคุณ คุณรู้คำตอบอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะ เออ Three of Cup บางคนบุคคลอื่นก็มีอิทธิพลกับคุณเช่นกัน แต่ผลรวมมันออกมาดีอยู่นะ นะคะ คุณจะได้คำตอบ คำตอบดีอยู่นะคะ แต่ทุกอย่างถ้าเป็น self love นะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณจะให้โอกาสไหม คุณจะไขว่คว้าไหม มันเป็น destiny ของคุณนะคะ แล้วแต่เรา โอเค ขอให้โชคดีนะคะ love love ค่ะ